คุณนัทห้องสวยพร้อมอยู่นะคะ วันนี้เราอยู่ที่เอื้ออาทรพหลโยธินกม.44 หรือว่าเอื้ออาทรมิซูนนะคะ เอื้ออาทรมิซูนี่เองนะคะ ห้องกับห้องแปลงมุมติดบันไดค่ะ ห้องนี้เลย อยู่ตึกที่ 46 ชั้น 4 นะคะ นี่ห้องนี้เลยนะคะ ติดบันไดเลยค่ะ บานหน้าต่างเราติดเหล็กดัดให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ บานประตูเหล็กดัดให้นะคะ นี่ห้องนี้เลย เอื้อมิตซูกม.44 นะคะ เดี๋ยวตัวห้องพร้อมกันค่ะ เข้ามาภายในตัวห้องนะคะ นี่เลยห้องกว้างนะคะ ห้องนี้ขนาดพื้นที่ทั้งหมด 33 ตารางเมตร ประกอบไปด้วย 1 ห้องโถงขนาดใหญ่ โซนซักล้างซักแห้งห้องน้ำและ 2 ห้องนอนค่ะ เราตกแต่งเป็น 2 ห้องนอนให้นะคะ นี่ห้องนอนกว้างๆเลยเดี๋ยวชมห้องนอนห้องแรกก่อนเลย เอื้ออาทรมิตซูพหลโยธินกม.44 ห้องนี้นะคะ สนใจทักมาได้นะนี่2ห้องนอนนะคะ ห้องนี้สามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นห้องพักผ่อนห้องทำงานห้องไลฟ์สดได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตกแต่งหัวนอนให้เรียบร้อย แล้วก็บานหน้าต่างติดเหล็กดัดให้พร้อมเป็นบานกระจกอลูมิเนียม พื้นนะคะเป็นพื้นกระเบื้องยาง SPC ให้ค่ะ บานหน้าต่างบานประตูเราเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมด ในส่วนของห้องโถงกว้างมาก ห้องโถงเฟอร์นิเจอร์เราแถมให้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาเซตนี้ทั้งเซตเราก็แถมให้ แล้วก็ผนังด้านข้างเราติดไม้ระแนงให้มีชั้นวางของให้ ตรงนี้นะคะเราทำเป็นชั้นวางของชั้นวางทีวีมีให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้เลย ห้องโถงกว้างมาก และห้องนอนห้องที่2ค่ะ ห้องนอนห้องที่2นะคะ เราแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า ชั้นวางของชั้นวางของโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้เราแถมให้ทั้งหมดนะ และก็ยังแถมฟรีแอร์ให้อีก1ตัว อันนี้เป็นแอร์ตัวใหม่นะคะ เราติดตั้งให้พร้อมใช้งาน บานหน้าต่างติดให้เรียบร้อยเป็นบานหน้าต่างบานใหม่นะ เตียงขนาด5ฟุตเลยค่ะ เตียงขนาด5ฟุตเลย ทำหัวนอนให้เรียบร้อยนะคะนี่ แล้วก็พื้นนะคะเป็นกระเบื้องยาง SPC นะคะเป็นกระเบื้องยาง SPC ปูให้เรียบร้อยทั้งหมดเลย น่าอยู่มาก ใครที่กำลังมองหาห้องเอื้ออาทรฟิลคอนโด อยู่โซนนวนครนะคะ แนะนำหลังนี้ได้เลยเอื้ออาทรพหลโยธินกม.44 ตกแต่ง renovate ให้ใหม่พร้อมเข้าอยู่ค่ะ ตกแต่งให้เสร็จเรียบร้อยพร้อมเข้าอยู่ ฟรีโอน ฟรีดาวน์ พร้อมกับบริการยื่นขอสินเชื่อให้ฟรีด้วยนะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 2,000 กว่าบาทเท่านั้น ต่อไปนะคะโซนห้องน้ำค่ะโซนห้องน้ำนะคะ สุขภัณฑ์นัดเปลี่ยนให้ใหม่ยกเซตและปูกระเบื้องให้เต็ม shower ชักโครกอ่างล้างหน้าเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมด แล้วก็ติด rain shower ตัวใหญ่ให้ด้วยนะ ติด rain shower ตัวใหญ่ๆให้เลยค่ะ นี่ใช้งานได้เลยนะคะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ห้องเอื้ออาทรฟิลคอนโดห้องนี้ตกแต่งใหม่พร้อมอยู่ค่ะ แล้วก็โซนห้องครัว โซนซักล้างอยู่ตรงนี้นะคะ เราทำเป็นมินิเคาน์เตอร์บาร์ให้เรียบร้อย ใช้งานได้เลย บานหน้าต่างหลังห้องเป็นบานหน้าต่างบานใหญ่นะคะโซนซักล้างซักแห้งตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ปูกระเบื้องให้เต็มนะด้านหลังเป็นกระเบื้องแกรนิโตให้นะคะลายไม้ ถ้าสนใจโครงการเอื้ออาทรพหลโยธินกม. 44 ห้องนี้ก็ทักมาได้เลยนะคะอยู่ตึกที่ 46 ชั้น 4 แปลงมุมห้องติดบันไดเลยค่ะ